ตาได้สามไหมพี่น้อง เพิ่นบ่สวนให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นหว่านพอดีโพด แม่ก็มีว้ายจะลงไปเถิน มีน้ำ แอ่งกระทะ โอ้เสียมีน้ำ แอ่งกระทะ โอ้เสีย อย่างเลยมีเวลามาตัดอยู่ค่ะของกำลังวีสองขึ้นวีสองกำลังแตกโอ้แตกไว้เติบพี่น้อง หยอดเอา มื้อนั้นพามาหยอด มื้อนี้ก็พามาเบิ่งครูบ่ทันได้มีเวลามาตัด โอ๊ย มา โอ๊ยปลาเขาบ่ล่ะ มึงดูปลาเขาเหยียบปลาเขา น้องเอ้ยวง หญ้าคา หน่อยเหยียบหยอดห่างสิเนาะปีนี้เนาะ ห่างบ่ค่ะพี่น้องห่างบ่คือบ่เห็นต้นเขา กระดัง อันนี้อยู่ข้างโพ้นก็สมาเกิดดีแท้อยู่ข้างโพ้นนี่แหม เบิ่งดู อยู่ข้างโพ้นเอาขวก็บ่ได้ถือมีดมานำบัดน้อง โอ๊ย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 เป็นจังซั่น ก็เบิ่งเขาบ่ได้ดอกเบิ่งนี่ เพิ่นน่ะมองหันน่ะสิได้สามพี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ตัดหญ้าโอ้ยคือห่างแท้วะ แต่ว่าคันฝนบ่มา เทหัดกะสิ ไคแน่อยู่ ไปเฮาไปเบิ่งกัดไปเบิ่งเขา กำลังสิเกิดนั่นแต่ว่าฝนตกมานึกว่ามันสิหงบ่หงหงแต่ข้างคู นี่ของเพิ่นยาวแล้วของเพิ่นก็ ตาได้สามไหมพี่น้อง เพิ่นบ่สวนให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นหว่านพอดีโพด แม่ก็มีว้ายจะลงไปเถิน ตาได้สามไหมพี่น้อง เพิ่นบ่สวนให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นหว่านพอดีโพด แม่ก็มีว้ายจะลงไปเถิน เอาไปแต่สามอยู่ เอาเขาเจ้าไปลงน้ำเลยแต่สามอยู่พวกแม่พี่น้อง ให้มันใหญ่กว่านี้กันข่อยสิมา กองกอกองก่อยดกโอ้สิได้พอตาวัน เขาเจ้าครับ สวัสดีครับไปแต่สามอยู่ เอาเขาเจ้าไปลงน้ำเลยแต่สามอยู่พวกแม่พี่น้องพี่น้อง ตัดหญ้าโอ้ยคือห่างแท้วะ แต่ว่าคันฝนบ่มา เทหัดกะสิ ไคแน่อยู่ป่าเขา เอาพี่น้องปะพาเมียบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยค่ำแล้ว อากาศเมียบ้านก่อนครับหาเก็บดอกกระเจียวก่อนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะข้าวเจ้านาข้าวเจ้า พอใส่เรามาเผา อัน ตารถไถเพิ่นมา เฮ็ดให้ดีอยู่พี่น้อง <laughs> โอ๊ย มา โอ๊ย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 เป็นจังซั่น กูเบิ่งเขาบ่ได้ดอกเบิ่งนี่ เพิ่นน่ะมองหันน่ะสิได้สามพี่น้อง ข้าวเจ้านาข้าวเจ้า พอใส่เรามาเผา อัน ตารถไถเพิ่นมา เฮ็ดให้ดีอยู่พี่น้อง <laughs> ทั้งเผา อันคูให้ทั้งหว่านให้ทั้งไถหุดให้ โอ้ยหญ้าข่อยกำลังสิเป็นเบี้ย ให้มันใหญ่กว่านี้กันข่อยสิมา กองกอกองก้อยดกโอ้สิได้พอตาวัน ข้าวเจ้านะน้องออกกัน มาอะไรบ่ <laughs> หัวขวัญ <laughs> ทุกคนต้องกลัว ให้มันใหญ่กว่านี้กันข่อยสิมา กองกอกองก้อยดกโอ้สิได้พอตาวัน ข้าวเจ้านะ ทั้งเผา อันคูให้ทั้งหว่านให้ทั้งไถหุดให้ โอ้ยหญ้าข่อยกำลังสิเป็นเบี้ยตัด เดี๋ยวมันยาวกว่านี้จักหน่อยกัน โอ้ยยาวกว่านี้จักหน่อยก็ตัดบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะไปใบมีดทำลาย ไม่เหมือนใบมีดตัดนั่น ให้มันใหญ่กว่านี้กันข่อยสิมา กองกอกองก้อยดกโอ้สิได้พอตาวัน ข้าวเจ้านะ เหยียบตัวไว้ให้กัดมากัน กัดมามาเห็นไหม แม่เหยียบลงเหรอตัวนั่นนั่นเหยียบมา ลาบแล้วมา แม่ว่าเดี๋ยวมีดมาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับอย่าลงไปเขาว้ายจึงเลยไปพาเขาสันขึ้นมา เอาอย่าพาบังจับไปขึ้น ลงขึ้นเอาขอกำลังวีสองขึ้นวีสองกำลังแตกแตกไว้เติบพี่น้อง หยอดเอา เมื่อนั้นพามาหยอด มื่อนี้ก็พามาเบิ่งครูว่าท่านได้มีเวลามาตข้าวเจ้านาข้าวเจ้า พอใส่เรามาเผา อัน ตารถไถเพิ่นมา เฮ็ดให้ดีอยู่พี่น้อง <laughs> ตาวัน น้องกัดแต่ก็ได้เหยียบลูกได้เหยียบ โอ้ยป้าพี่น้องเฮาเมียบ้าน เบิ่งแล้วคือสิบ่ได้ เบิ่งเขาดีดอกคนน้อยลงหยอดห่างสิเนาะปีนี้เนาะ ห่างบ่ค่ะพี่น้องห่างบ่คือบ่เห็นต้นเขา กระดังไปแต่สามอยู่ เขาเจ้าไปลงน้ำเลยแต่สามอยู่พวกแม่พี่น้องป้าเขาบ่ล่ะ มึงดูป้าเขาเหยียบป้าเขา น้องเอ้ยวง หญ้าคา หน่อยเหยียบ อันนี้อยู่ข้างโพ้นก็สมาเกิดดีแท้อยู่ข้างโพ้นนี่แหม่ เบิ่งดู อยู่ข้างโพ้นเอาขวาก็บ่ได้ถือมีดมานำบัดน้อง อ่ะพี่น้อง ตัดหญ้าโอ้ยคือห่างแท้วะ แต่ว่าขันฝนบ่มา เทหัดกะสิ ไข่แน่อยู่ข้าวเจ้านาข้าวเจ้า พอใส่เรามาเผา อัน ตารถไถเพิ่นมา เฮ็ดให้ดีอยู่พี่น้อง <laughs> น้ำส้มเฮียหดมา ว่าจับพร้อมดิเหรอนี่ โอ้ย พี่วันปลาเขา เอาพี่น้องปะพาเมียบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยค่ำแล้ว อากาศเมียบ้านก่อนค่ะพาเก็บดอกกระเจียวก่อนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะหยอดห้างพี่น้องปีนี้เนาะ ห้างบ่ค่ะพี่น้องห้างบ่คือบ่เห็นต้นเขา กระดัง ทั้งเผา อันคูไห้ทั้งว่านไห้ทั้งไถหุดไห้ โอ้ยหญ้าข่อยกำลังสิเป็นเบี้ยตัด เดี๋ยวมันยาวกว่านี้จักหน่อยกัน โอ้ยยาวกว่านี้จักหน่อยกับตัดบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะไปใบมีดทำลาย ไม่เหมือนใบมีดตัดนั่นโอ้ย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 เป็นจังซั่น กูว่าเขาบ่ได้ดอกเบิ่งนี่ เพิ่นน่ะมองหันน่ะสิได้สามพี่น้อง ไปเฮาไปเบิ่งกัดไปเบิ่งเขา กำลังสิเกิดนั่นแต่ว่าฝนตกมานึกว่ามันสิหงบ่หงหงแต่ข้างคู นี่ของเพิ่นยาวแล้วของเพิ่นก็ป้าเขาบ่ล่ะ เบิ่งดูป้าเขาเหยียบป้าเขา น้องเอ้ยวง หญ้าคะ หน่อยเหยียบดีครับก่อน สวัสดีครับอย่าลงไปเขาว้ายจึงเลยไปพาเขาสั่นขึ้นมา เอาอย่าพาบังจับไปขึ้น ลงขึ้นอาทิตย์หนึ่ง ผลวีสองแล้วห้องของกำลังของผลวีสองวีสามตัด เดี๋ยวมันยาวกว่านี้จักหน่อยกัน โอ้ยยาวกว่านี้จักหน่อยกับตัดบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะไปใบมีดทำลาย ไม่เหมือนใบมีดตัดนั่นครับ สวัสดีครับ ให้มันใหญ่กว่านี้กันข่อยสิมา กองกอกองก่อยดกโอ้สิได้พอตาวัน เขาเจ้านะ เหยียบตัวไว้ให้กัดมากัน กัดมามาเห็นไหม แม่เหยียบลงเหรอตัวนั่นนั่นเหยียบมา ลาบแล้วมา แม่ว่าได้เอามีดมาหยอดห้างสิเนาะปีนี้เนาะ ห้างบ่ค่ะพี่น้องห้างบ่คือบ่เห็นต้นเขา กระดังดีครับก่อน สวัสดีครับอย่าลงไป เขาว้ายจึงเลยไปพาเขาสั่นขึ้นมา เอาอย่าพาบังจับไปขึ้น ลงขึ้นตาวัน น้องกัดแต่ก่อนได้เหยียบลูกได้เหยียบ โอ้ยป้าพี่น้องเฮาเมียบ้าน เบิ่งแล้วคือสิบ่ได้ เบิ่งเขาดีดอกคนหน่อยลง เหยียบตัวไว้ให้กัดมากัน กัดมามาเห็นไหม แม่เหยียบลงเหรอตัวนั่นนั่นเหยียบมา ลาบแล้วมา แม่ว่าได้เอามีดมาเอาของกำลังวีสองขึ้นวีสองกำลังแตกแตกไว้เติบพี่น้อง หยอดเอา มื้อนั้นพามาหยอด มื้อนี้ก็พามาเบิ่งครูบ่ทันได้มีเวลามาตัด ทั้งเผา อัน คูไห้ทั้งว่านไห้ทั้งไถหุดไห้ โอ้ยหญ้าข่อยกำลังสิเป็นเบี้ยค่ะพี่น้อง ตัดหญ้าโอ้ยคือห่างแถววะ แต่ว่าคันฝนบ่มา เทหัดกะสิไคแน่อยู่ ไปเฮาไปเบิ่งกัด กัดไปเบิ่งข้าว กำลังสิเกิดนั่น แต่ว่าฝนตกมานึกว่ามันสิหงบ่หง หงแต่ข้างคู นี่ของเพิ่นยาวแล้ว ของเพิ่นก็ จ้าไว้สามจักมัด จักกำ อ่ะพี่น้อง ตัดหญ้า